娘，不要！
孩子啊，
师傅，为什么我总是做这个可怕的梦？
等你长大了，为师便告诉你。
那等我长大也可以学武吗？像温州师兄和雪清师姐那样。
傻孩子，你自幼心脉受损，并不适宜练武。
师傅，
不过这些年，为师给你传功续脉，打下了不薄的根基。
那
哈哈哈哈！今日便授你武艺吧。当世武学灿若星辰，你必须子师祖当年博采众长，故而自在门中也留下了各派的秘籍精要。你最想了解哪个流派？
สรรพสัตว์มงคลเมเจอร์ ให้เสียงภาษาไทยโดย พันผือนี้ เอาเลยครับ สวัสดีครับ พบกับผมกันอีกแล้วนะครับ อยู่กับในเกมใหม่ที่มีชื่อว่า Sword of Justice นะครับ ดาบแห่งความยุติธรรมนะครับ โอเคครับ วันนี้ หลังจากที่ได้ดูเนื้อเรื่องไปเมื่อกี้นะครับ โอเค เขาถามว่าจะเรียนวิชาไหนนะครับ เดี๋ยวเราลองอันแรกนะครับ Night Waker Iron Face Bloodstorm Celestune Sif แล้วก็นูมินานะครับ ลองอันแรกก่อนนะครับ
碎梦擅长近身作战，以长刀为武器，招式风流，
หน้าตารอเราเอาการ
一穷快，一刀命中，一刀又至，
อ๋อเราสามารถเลือกได้นะครับอันนี้เป็นวิชาดาบนะครับ
往复无穷，取人性于电光火石之间。
หรือ Iron Crest
铁一擅长近身作战，
น่าจะเป็น
铁拳套为武器，
หมัดเป็นนวม
坚不摧，攻守兼备。
หล่อเท่ไม่เบาเหมือนกันนะเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้
不怒则已，一怒则群雄惧。
Bloodstorm นะครับ
血河擅长近身作战，
เป็นไหเอาไม่ใช่
以长枪为武器，刺挑配合，
เป็นหนุ่มผมยาว
出招变化无穷。
กินแต่เหล้า
所谓
วิชาหอก
骁勇堪冠九州之土，
หอกเหินเวหาไม่ใช่
一枪可当
เซเลสทูน
月下。擅长远程作战，以七弦琴为武器，弹指间是琴声悠扬，也是杀机暗藏。
เป็นนักธรรม กวีกระบี่พิน ดีดพินนะครับ ดีดพินให้สาวหลง และซิปเป็น
素问擅长远程治疗，以绸带为武器，
หญิงที่สวยๆริบบิ้น
以柔克刚，出招时彩蝶环绕，
ผิวไหว ผิวไหวดัง
草木回春，
นกกระเรียนบิน
重伤之人亦可痊愈如初。
แล้วก็นูมีน่า
九灵擅长远程作战，以魂灯为武器，
สาวสวยเช่นกันนะครับ
心起念动，
โห
可驱策要人上阵杀敌，而自己兵不血刃。
สวยใส พร้อมกับเด็กน้อยที่เคียงข้างกาย วิญญาณกู ควบคุมเงาเรียกฝันนะครับ เราต้องเป็นผู้ชายแน่นอนครับ
碎梦擅长近身作战，
วิชาดาบ
以
หมัด
铁衣
หรือว่าหอก
血河擅长近身作战，
หมัดตีใกล้ หอกตีไกล
长枪为武器。碎梦
ดาบ
擅长近身作战，
น่าสนใจ
以长刀为武器，
หอกก็ได้ดาบก็ดี
招式风流，一求快，
หอกตีไกล
一刀命中，一刀又至，
damage แรงความยากก็
往复无穷，取人性命于电光火石之间。
เกือบสุด ป้องกันคือน้อย ความคล่องตัวคือสูง ระยะยิงคืออันนั้น
铁衣
Iron Crest
擅长近身作战，
ความยากก็จะลดลงมาหน่อย damage ก็จะน้อย
以铁拳套为武器，无坚不摧，攻守兼备，
ป้องกันสูงเป็นแท้งนั่นเอง คล่องตัวก็ต่ำ
不怒则已。血
Bloodstorm
擅长近身作战，
damage ก็เกือบสูง
长枪为武器，
ความยากก็เกือบยาก
刺挑配合，出招变化无穷。
ป้องกันก็เยอะคล่องตัวก็เยอะ
所谓骁勇堪冠九州之土，
เฮ้ย ผมว่า
一枪可当百万雄师。
วิชาหอกน่าจะดีนะ ตีไกลๆ เลือกเป็นเพศชายนะครับ ออกผจญภัยเลยครับผม เศษเสี้ยวแห่งความทรงจำ โอเคครับ เราอยู่ในหน้าเลือกตัวละครนะครับ เราจะแต่ง ตัวให้ ผู้ชายที่เราคนนี้ได้อย่างไร โอ้ยร่างแรกเขาก็เท่เหมือนกันนะ อันนี้ออกแนวนักเรียนนะครับ หน้าตาหล่อเหลาเอาการ อันนี้ออกแนวองค์ชายนะ องค์ชาย อันนี้ล่ะ อย่างเอ่ย อันนี้ออกแนว วัที่ห้า อันนี้แนวแบบหนุ่ม แล้วโหลดไม่ทันนะ <laughs> อ้าวพี่ชายไม่โหลดให้ด้วย อันนี้หนุ่มเท่หนุ่มคูล สงสัยเขาไม่ให้ผมเลือกนะครับเนี่ย แต่แบบแรกก็เท่ดีนะ เฮ้ยตั้งทรงผมได้ วิหน้าเวอร์จิล โห โคตรเท่ ทรงนี้ก็เท่เหมือนกัน พี่คลาว คลาวโด อันนี้หน้า หนุ่มตัวประกอบนะ อันนี้ลุงท่านหนึ่งนะ โอ้มีหลายหน้าให้เลือกเลย อันนี้รออาการ อันนี้ ก็หล่อเทพไม่เบา ทรงพี่คลาวเหรอ หรือทรงเวอร์จิลดี ทรงนี้ มีทรงซ้อไหมไม่มีนะพี่ชายนะ <laughs> นี่ก็เท่ว่ะ ทรงนี้ ร่างกาย อ๋อมันเป็นความสูงเนาะ อันนี้เตี้ยอันนี้สมส่วน เตี้ยลงมาหน่อยนี่ตัวใหญ่ เอาปกติเนาะ มีชุดให้เลือก อ๋อเลือกได้สองสีนะ อันนี้ต้องซื้อหมดเลย อันนี้คืออะไร mini heart จุดไฟ เฮ้ยควงดาบ อันนี้ กุมแขน เอาควงดาบดีกว่า อันนี้คืออะไร พื้นหลัง กาแล็กซี่ท้องฟ้ายามเย็น ชมพูทวีป สสารในหมู่ดาว ท้องฟ้าที่สว่างไสว ท้องฟ้ายามค่ำคืน ทางช้างเผือกกาแล็กซี่อันนี้ก็ดี เอาต่อไป คืออะไร โอเคนะครับ ต่อไป อะไรครับเนี่ย แต่งหน้าได้ด้วย ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลย อ๋อ มันเถิกไปแล้ว <laughs> มันเลยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ส่วนกลางก็คือส่วนตรงนี้ ให้มันแคบๆหน่อยนะ ส่วนคางล่าง ไอ้พี่ซองจินอู <laughs> แบบนี้แหละ คิ้วนะครับ ตรงนี้แล้วกัน ส่วนดวงตา ตรงนี้นะ จมูก ประมาณนี้นะครับ ริมฝีปาก ประมาณนี้ ใบหูนะครับ ช่างมันประมาณนี้แล้วกัน นี่แต่งนงแต่งหน้าสไตล์จีน นี้แล้วกัน ความเข้มเข้มคมคม ก็ดี <laughs> เป็นลายกล้องเลยแม่ ดวงตาแห่งอานันต์ ดวงตาที่ไร้สิ้นสุด เนตรปีศาจ เฮ้ย นี่แหละ มีแพนด้าเลยอะ <laughs> เอาปกติเถอะเนาะ ไม่เอาโอเค มีโครงมีเคราด้วย เออมีเขาสักหน่อยก็ดีนะ แผลเป็น รายแชงคูส เท่ดี แต้มหน้าผาก มีลายสุกุนะเรียวเมนไหม <laughs> อันนี้ก็ได้ ชัดชู ลายยักษ์เลยแม่ นี่ดีกว่าเนาะ นี้ดีกว่า อันนี้ โอเค ประมาณนี้น่าจะพอนะครับ ครับโอเค ต่อไป รอเราที่เอาการ ผู้ชายคนนี้เป็นของเธอแล้ว Sword of Justice คำกล่าวถึงท่านผู้มีคุณธรรม อบอุ่นดุจหยก ตระหนกเพียงแวบเดียวทำให้ใจคนสับสน คู่ชีวิตสง่างามสุดยอด เพื่อนสนิท กล้วยไม้และต้นหยก ศัตรูคู่แค้นสง่างามดั่งมังกรหงส์ ผจญภัยในยุทธภพ จัดไปครับผม 10 ปีต่อมา ลอยขึ้นฟ้า ตบพื้นและกระโดด ต่อยไปหนึ่ง ยา ท่านสู้แรงข้าไม่ได้ เจ้ายังอ่อนหัดยิ่งนัก โอ้โห ชาก็สโลไลท์หนังอินเดียเลยแม่ สองมือ เป็นเลลี่เลย ชาสักแก้วไหม
又没有成功。
ยังไม่สำเร็จอีก
你本有机会，可错了两招，
เจ้ามีโอกาสแล้วแท้ๆแต่ดันพลาดไปสองกระบวนท่า
是不是心有他念？
แต่เจ้ากำลังคิดเรื่องอื่นอยู่ใช่ไหม
我昨夜
เมื่อคืนข้าฝัน
又梦见了那个晚上。
คืนนั้นอีกแล้ว
唉，
10 ปีแล้ว
10年了，当年之事，
เรื่องในปีนั้นคงถึงเวลาต้องบอกเจ้าแล้ว
也是时候告诉你了。不过
แค่ต้องรอให้เจ้าจัดการธุระ
需等你办完眼下这件要事。
สำเร็จให้เสร็จเสียก่อน
真的，
จริงเหรอ เช่นนั้นขอเพียงอาจารย์สั่งมา
但凭师傅吩咐。
祭祖大典就要举行了，
พิธีใหญ่บูชาบรรพชนกำลังเริ่มนำจดหมายฉบับนี้ไปให้อาจารย์ลุงกูเจอของเจ้า
把这封信送去汴京，交给卢阁师叔。
可以下山了，<laughs> 太好了！
ว้าว ข้าลงจากภูเขาได้แล้วเยี่ยมไปเลย
雪清、问州他们都写好了，就差你了。
เขียนเสร็จหมดแล้วเหลือแค่เจ้าแล้วล่ะ เปิดสิครับ เปิดลุงเองอ่ะไม่ใช่ ตั้งตัวละครนะครับ ผมขอตั้งเป็นนามของผมนะ YT PSP underscore ภูมินะครับ ทำไมชื่อของเราถึงไม่เต็ม ตัดออกก็ได้ โอเค ยืนยัน
拿好行李，
เตรียมสัมภาระให้พร้อมรีบไปรีบกลับ
早去早回。
师傅放心，徒儿定不辱使命。
อาจารย์วางใจเถิดศิษย์จะไม่ทำให้ผิดหวัง
时间紧迫，
เวลาเหลือน้อยแล้วข้าจะช่วยลงจากภูเขา
我助你下山。
ชืบ เชื่อ ฮัลโหลที่
去吧，
ไปเถอะระวังตัวด้วย
万事小心。
สไลด์ไปเลยครับพี่น้อง แหม แต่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  แต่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  ปึ๊บ กระโดดไปเลยชึบ โอ้โหปาดาบจับลากกระโดด กลิ้งหนึ่งที jumping ใส่เขาโอ้โห มันจะเกินมนุษย์มนาเกินไปแล้ว กระโดดหนึ่ง step กระโดดอีกเหยียบปาร์ค มองทิวทัศน์ เป่านกหวีด เรียกนก Sword of Justice เดินหน้าต่อ
玉帝无人看，今日要把魂儿。
哎，四大名捕中
ในสียอดฝีมือปราบมีเพียงศิษย์ที่จุยมิ่งเท่านั้น
只有追命师兄身在荆州，
แต่เขากลับมาที่เพื่อดื่มเหล้า
可他居然跑到这里来喝酒。
哎，进来看看呐！
พ่อเดิมเชิญทางนี้
大爷，您走啊，慢点啊，慢点啊。
ทางนี้เลย
大爷您来了，里边赶紧招呼着。
พ่อน้องคุณชาย
公子，
啊！
哎呀，公子怎么站着呢？
นายชาติทำไมมายืนเฉยอยู่ล่ะนี่คือไปข้างในเชิญ
快里边请。哎，公子，
กรุณาเลือกโหมด
来来来来来
interface
来来来。
โหมดเรียบง่ายและโหมดคลาสสิก เอาเรียบง่ายไปก่อนครับ โอ้โหปุ่มอย่างเยอะอะคลาสสิกอะ ไหนนี้มันต่างกันยังไง คลาสสิกเถอะนิ้วเราใหญ่ โอเค ปั๊บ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 ปุ๊บโอ้โหโคตรเท่ เดินต่อไป เจ้าชนข้าทำไม ตรอกน้ำหวาน ปุ๊บปุ๊บจุกจุกมันโดดได้แล้วก็โดดได้เหมือนกัน ปุ๊บ ลอยไปไกลแล้วพี่น้อง ปุ๊บปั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 ๊บปุ๊บปุ๊บ เดี๋ยวช้าก่อนสักครู่นะ โอเค กลับมาแล้ว โอ้โห กระตุกเป็นอย่างมากเลยพี่น้อง เดินต่อไป
哎，
อย่าดึงข้าสิข้ามาตามหาคน
你别拉我，我是来找人的。
知道知道，
รู้แล้วรู้แล้วทุกคนที่มาที่นี่รู้หรือความ
来这儿的哪个不是来找人的？
หาคนทั้งนั้นบอกเป็นแค่มีเงินข้าก็ให้เจ้าได้
只要有银子，神仙也给您找来。
找人还要钱？
ตามหาคนต้องใช้เงินด้วยเหรอแต่ข้า
可我
没钱，
ไม่มีเงินเหรอไม่มีเงินก็จะต้องไป
没钱，你杵在这儿干嘛？去去去，
อย่ามาขวางทางแขกของข้า
别挡了贵客的路。
啊！
เจ้า
你算了，
ช่างมันเถอะอดทนไว้ความสงบสุข
忍耐是人之常情，正事要紧。
เรื่องสำคัญต้องมาก่อน
我是来找追命捕头的。
ข้าตามหามือปราบ
哟哈，找崔三爷。
โถเอ้ยมาหานายน้อยสามชุยหรอกเหรอ
三爷他刚来不久，
ทำไมบอกแต่แรกเล่า
你进去找梁妈妈问
ข้าก็นึกว่า
问吧。
นายน้อยสามเพิ่งมาถึงได้ไม่นาน เจ้าเข้าไปถามเฒ่าแก่ดูสิ
天色已晚，
ค่ำคืนอันงดงามเสียงเพลงขับขาน
得快点找到追命师松才行。
ซับไตเติลมันโคตรที่จะไวเลยนะ ถ้าเกิดผมแบบพลาดตกอะไรสักอย่างนี้ ผมขออภัยเลยนะ โดยเฉพาะชื่อนี่ผมขอไม่อ่านนะ ชื่อมันอ่านยากเหลือเกิน มาตรงเนื้อเรื่องหลัก
啊这，好浓的脂粉香气，熏得人头晕。
กลิ่นแป้งหอมมากเลยเวียนหัวไปหมดแล้ว โอ้โคตรมึนเลย โอ้กุมขมับแล้วหนึ่งแดดออกเลย <laughs> ไม่ไหว แฟบ กดตีไม่ได้ด้วยนะโอเคครับ เดี๋ยวเรามาติดตาม part ต่อไปนะครับ โอเค ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยืดยาวเกินไปนะ ผมต้องไปลบเสียงเพลงออกด้วย เดี๋ยวมันติดลิขสิทธิ์นู่นนี่นั่นเองนะครับ โอเคครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ